ให้กำลังใจปั๋น ดริสาเรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมากลางดึกที่ผ่านมา ลุกลามจนเป็นดราม่าชั่วข้ามคืนทำให้ แฮชแท็ก Riety ทวิตติดเทรนด์อันดับหนึ่ง ยาวจนถึงเช้าวันนี้กรณีของยูทูบเบอร์และศิลปินสาวปั๋น ดริสา การโพสต์ที่ล่าสุดทำคลิปลงในช่อง YouTube ของตัวเองชื่อคลิปว่าจ้างทำโลโก้ราคา ยี่สิบ สองพัน สองหมื่น ปรากฏว่าซึ่งในเนื้อหาคลิปเล่าถึงการจ้างกราฟิกดีไซเนอร์ให้ออกแบบโลโก้ Riety โดยมีการกำหนดราคาค่าจ้างต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นผลงานต่างกันหรือไม่ โดยเจ้าตัวก็ได้จ้างกราฟิกดีไซเนอร์ออกแบบโลโก้เพจของเธอ ในราคา ยี่สิบ บาท สองร้อย บาท สองพัน บาท และ สองหมื่น บาท ในคลิปดังกล่าว ปั๋น Riety ได้ไล่ความคิดเห็นเล่าถึงการออกแบบโลโก้ ตั้งแต่ชนิดจ้างในราคา ยี่สิบ บาท จนถึง สองหมื่น บาท เปรียบเทียบและแสดงความคิดเห็นต่อผลงานตรงไปตรงมา บางชิ้นบอกยังไม่สวยและมีการให้คะแนนผลงานแต่ละชิ้นด้วย กระทั่งเกิดประเด็นผู้ชมมากมาย บางส่วนตั้งคำถามว่า การจ้างดีไซเนอร์ให้ออกแบบงานโดยไม่ได้บอกรายละเอียดที่แน่ชัด แล้วเอางานมาวิจารณ์ในคลิปแบบนี้ถือว่าหลอกจ้างกราฟิกดีไซเนอร์เพื่อเอามาสร้างคอนเทนต์วิจารณ์ลงในช่องของตัวเอง มันค่อนข้างจะไม่มีมารยาทหรือไม่ รวมทั้งมาวิจารณ์และให้คะแนนโดยกราฟิกดีไซเนอร์เจ้าของงานนั้นไม่ได้รับรู้มาก่อน ก็ถือว่าไม่ยุติธรรมกับเขาหรือไม่ นอกจากนี้การเปรียบเทียบให้คะแนนระบุว่าชิ้นราคาจ้าง ยี่สิบ บาทยังสวยกว่าราคา สองหมื่น บาท ก็ดูเหมือนตั้งใจ ด้อยค่าการทำงาน หรือทำให้คนที่ไม่เคยทำงานสายออกแบบเข้าใจว่างานออกแบบไม่ควรจ้างในราคาแพงๆ ทั้งที่ตัวปั้นเองก็เคยเป็นศิลปินนักออกแบบเหมือนกัน ไม่น่ามาด้อยค่าอาชีพกันในลักษณะนี้ สิ่งที่จุดประเด็นดราม่าใหม่ให้ขึ้นมาทันทีก็คือการที่คลิปได้เผยแพร่ออกไป หนึ่งในกราฟิกดีไซเนอร์ที่ถูกจ้างให้ออกแบบโลโก้คลิปดังกล่าวได้ออกมาโพสต์เล่าในมุมมองของตนเอง โดยระบุว่าไม่มีการ brief งานใดๆ และไม่เคยได้การบอกกล่าวว่าจะเอางานที่ยังไม่เสร็จ แต่ต้องรอการปรับแก้ไขความต้องการของลูกค้าไปวิจารณ์ในคลิปที่ปรากฏ โดยกราฟิกดีไซเนอร์คนดังกล่าวระบุว่า คืองี้ครับเราคือหนึ่งในคน Riety ว่าจ้างให้ออกแบบโลโก้ให้ใหม่ เราคุย brief กันทางตัวแทนในเบื้องต้น brief ก็คือ budget กำหนดส่งเสาร์นี้เวลา เก้าโมง โจทย์ทำโลโก้ Riety ให้ดูมีความผจญภัย มีความเป็นศิลปะ และมีความ อาร์ เอส เอ็กซ์ มากขึ้น ออกแบบสร้างสรรค์ได้ตามสไตล์ค่ะ แล้วก็ทำ motion graphic ภาพออกแบบแบบเรียบร้อยแล้ว ฟรีสไตล์ พอได้รับข้อความนี้เราก็เริ่มถึง scope งานที่ชัดเจนขึ้น ถามถึงสไตล์ Riff Mood and Tone แล้วก็อีกหลายสิ่งที่เราสามารถจะเอามาตีฟูหรือว่าทำเป็นโครงของคอนเซปต์ให้กับโลโก้นี้ได้ ซึ่งคำตอบคือได้แล้ว แล้วแต่เลยค่ะ คุณจะทำอะไรก็ทำได้เลย ด้วยระยะเวลาที่มีให้สั้นมาก จึงทำอะไรได้ไม่มากยกเว้นแต่ใช้วิธีโยนหินถามทางไป ให้เลือกสอง option ไปในวันศุกร์ก่อนกำหนดส่งเช้าวันเสาร์และผ่านไป สามถึงสี่ วัน เราก็ทักไปถามถึง feedback เพราะเห็นว่างานด่วนเราก็อยากรีบปิดงานให้มันจบ ว่าเรามีงานอีกหลายงานที่รอการส่ง schedule ของเราอยู่คำตอบที่ได้ก็คือยังไม่มี feedback เลยค่ะ จนมาถึงวันที่ทางทีมเขาส่งคลิปมาบอกว่า งานถูกลงแล้วนะ ตอนนั้นคือเรา stun ไปเลย เราคิดในหัวลงอะไร เอาโลโก้ไปลงที่ไหนยังไม่ได้ final ลดกราฟกันเลย อะไรงงไปหมดตอนนั้นพอเข้าไปดูคลิปนั้นก็เต็มไปด้วยคำถามมากมายในหัว การเปรียบเทียบแบบนี้มันถูกต้องแล้วหรอ หลักการให้คะแนนคือทำไมเอางานที่ยังไม่ final มาโชว์ งานที่ยังไม่ได้ final ควรจะได้ confidentially ไม่ใช่หรอทั้งฝั่งเราและลูกค้า เราว่ามันไม่ make sense มาก ๆ เลยในหลายเรื่อง อย่างแรกคือไม่แจ้งรายละเอียดว่าจะเอาโลโก้ชิ้นนี้มาทำคอนเทนต์ซึ่งแย่มาก อันนี้รับไม่ได้จริง ๆ คือถ้าบอกกันก่อนว่าให้เราตัดสินใจอันนี้จะโอเคมากๆ เพราะว่ามีสิทธิ์ที่จะทำให้หรือไม่ทำให้ก็ได้ และมีความตั้งใจจะหลอกเรามากๆเหมือนกันนะ ตรงกับเราที่ถามว่า feedback ก็ไม่มีกลับมา นั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่าทางทีมงานคุณกำลัง edit วิดีโอ โดยใช้โลโก้ draft แรกของผมอยู่ ซึ่งบอกตรงๆว่าเซ็งเซ็งมากรู้สึกผิดหวังมาก สอง คือ brief ตามสไตล์นั่นแปลว่าอะไรแปลว่าคุณเห็น portfolio ผม แล้วคุณถูกใจจึงมาจ้างโดยมีโจทย์หลวมๆมาให้และเราพยายาม ขุดขอข้อมูลพยายามที่จะแลกเปลี่ยนแล้วแต่ทางคุณบอกว่าตามสไตล์ ซึ่งมันจะไปสู่ข้อ สาม ข้อ สาม คือคุณมาให้คะแนนและผลงานที่มันยังไม่เสร็จไม่ได้ และหลังจากการให้คะแนนของคุณคืออะไร สิ่งเหล่านี้มันวัดไม่ได้ และมันยังชักจูงให้คนที่เข้ามาดูด้วยว่า ยี่สิบ กับ สองหมื่น ของ ยี่สิบ ยังสวยกว่าอีก ซึ่งมันไม่ได้นำพา graphic designer ไปสู้อะไรเลย ไม่เข้าใจจุดประสงค์นี้จริงๆว่ามันคืออะไร ข้อสี่สำหรับตัวเราถือว่างานชิ้นนั้นอยู่ระหว่างกระบวนการทำงานเป็นอะไรที่ confidential ไม่ควรเอามาเผยแพร่สู่ public ใดๆ ทั้งสิ้นก็ยังเป็นเงื่อนไขอยู่ด้วยซ้ำ แต่กลับถูกเอามา judge เอามาให้คะแนน คือบอกตรงๆว่าถ้าโลโก้นี้ได้เต็ม สิบ ทุกข้อตามที่ตั้งเอาไว้ เราไม่ได้รู้สึกดีขึ้นนะ เพราะว่ามันวัดอะไรไม่ได้เลย สารตั้งต้นมันยังไม่แข็งแรงจะมาตัดสินอะไร สุดท้ายก็อยากจะบอกคือเรารู้สึกแย่มากๆที่ถูกปฏิบัติเหมือนหนูทดลองของคุณ หลังเกิดเรื่องราวขึ้นมาในช่วงกลางดึกล่าสุดทางด้านปั๋น Riety ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโดยโพสต์ข้อความว่า ขอบคุณหลายๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ตลอดเวลาที่ผ่านมา และต้องขอโทษที่ทำให้มีเรื่องข้องใจเกิดขึ้นนะคะ ปั๋นจะรีบดำเนินการและแถลงทุกอย่างให้เร็วที่สุด เพื่อให้เกิดผลประโยชน์และผลกระทบกับทุกฝ่ายให้น้อยที่สุด